แน่น
สิเจ็บก็บ่เจ็บบ่
แน่นเป็นวงกลม นี่เสียบเป็นบด โอ้ เดี๋ยวเกิน ส่งคนป่วยส่งคนผ้าไปเลยแหละนี่ มาส่งลูกเลย
FC คือเก่าคือเดิมเนาะแต่ว่าอยู่ทางไทยและต่างประเทศเนาะ สำหรับเราจะอยู่คือเก้าทุกคน เอกอะพากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนเลยพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเนาะทุกคน อัดซี อัดซีเลยมื้อนี้
เปลี่ยนเนาะโคตรโคตรเปลี่ยนเลย
โคตรเปลี่ยนเลยว่ะ ไอ้ ลูกก็บ่เคยเห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งโรงเรียน ครั้งแรกเลย
แม่ แม่ ตอนนั้นคือของลูกหวานพ่อเคยขี่แล้ว
เคยแล้ว เออ
โอ้นานเลยเนาะ
เอาไปส่งเลยเนาะ เอารถเขาอู่บ่ตอนนั้น เปลี่ยนบรรยากาศไปพี่น้อง ตอนเช้า แดดอ่อนแน่ก็ยังเอาๆ อยู่พี่น้อง เช้า เป็นไร แสบตาอยู่ แสบตา นี่บรรยากาศ ใจเย็นนะพ่อ ไปรถใหญ่เลย รถสูงค่ะลูก ไปคนละที่คนละทางเลย ว่าจะลูกและแม่ก็สิให้คือกันแล้ว
แน่เด้อสิ อาชีพพ่อ
พ่อจะบอก แม่ บ่แดดแล้วก่อนก็แดดอยู่ข้างหลัง ก่อนพายังรอด โอ้ อยากแทน ว้าวแต่รถผิดตัวมานี่นะไกลมันผ่านเก่งเหมือนกัน ใจพ่อเหมือนกันที่ทำพ่อกันตรงนี้ แต่มันอาจจะบ่ได้ค่อยได้ยินเด้อพี่น้องเบิ่งภาพเบิ่งอะไร เบิ่งภาพเบิ่งกบเอาเด้อพี่น้อง
ยาก
เอาผมก่อนเอ้ยอัดอายอ่ะ เป็นอาสาวัดสี ฝึกมาไม่ได้นั่งอยู่หันกับเขาให้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายทำซ้ำยันโทรศัพท์หล่นก็พอแห้ง
พี่น้องเอ้ยรอบหนึง กินข้าวก่อนบัด
รถก็เต้นดึงดึงอยู่
อ๋อเบิ่งตา จนลอย ลมพัดก็ยังบ่พอขี้ฝุ่นเข้าตาอีก
เข้าไปส่งลูกเรียบร้อยไปกินนี่รถบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้อง ถึงเวลาเพิ่นรีบแล้วก็บ่ได้เห็นหยังเลยนะ
เข้าตาจนแสบตา
บ่ได้พาเปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้เนาะ
บรรยากาศ
งานเดี๋ยวก็สิเปลี่ยนบรรยากาศอีกได้ดิ
เปลี่ยนใหม่เรื่อยๆบ่
ตอนนี้พักเบรกกินข้าวกันตอนนี้
บรรยากาศมันบ่คือเก่าดอกต้องเปลี่ยนใหม่ตลอด
มันร้อนแม่นบ่
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่
อากาศมันร้อนแฮงเลยพาพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศใหม่
ก็เลย ให้เพิ่นฮ้องว่า ให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเรายังบ่พอเลยคนเราก็เปลี่ยนแปลงหน่อย
เปลี่ยนใหม่เหรอ
รดน้ำบ่
ไปจ้ะเดี๋ยววันนี้แม่น้องเปลก็ขอเราเปลี่ยนพาเปลี่ยนบรรยากาศไปใหม่วันนี้ไม่ได้ ฮอดสวรรค์เมื่อไหร่ไปพี่น้องมื้อนี้ล่ะแต่ตอนนี้พักเบรกกินข้าวกันเด้อเนาะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวอิ่มเรียบร้อยวัดนาหยุ่งนายองระบาดเลย
โอ้บ่ไหวแล้วไปหาหมอก่อนได้นี่
โอ้ยเนาะ
มัน
อดเอาตั้งแต่เมื่อวานนี่บ่
อดเอาแต่เมื่อวานนี่บ่ไหวแล้วบัดนี้นะครับแล้วปั๊บ
คือสิคักแน่แล้วบาดนี้เนาะยังยอมไปหาหมอบาดนี้
ได้
ทางพอน้องเปลวให้พี่น้องเลย
ก็สิแม่นเกี่ยวกับหยังแล้วนี่
ว่าสิพาเมียไปสวีทนั่งรถสองแถวว่าสันดังปีใหม่บ่ได้พาเที่ยว <coughs> อยากพาแววเฮ็ดแปลกๆแน่ว่าสัน <laughs>
บ่ได้แล้วบัด
ว่าสิเลาะไอ้หยังเพิ่นฮ้องว่าสิฟื้นความหลังว่าสัน ปกติสิพากัน ข้ามไปไทยเนาะข้ามไปไทยแล้วสิพากันขี่รถสองแถวเลยพากันลงไป นั่งรถอยู่ ไอ้ ลานเนาะให้พี่น้องไง วันนี้บ่ได้แล้วบัดนี้ บ่ไหวแล้วเบิ่ง แม่น้องเปลบอกเพิ่นไปหาหมอแต่ว่านเด้ บ่ยอมไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่คลินิก มาฮอดคลินิกแล้วให้พี่น้องแต่ว่าเบิ่งคิวคือสิยาวอยู่นะคิว จับไปคิว
มา
กินข้าวบ่ตรงเวลาเลยสิว่า กิ้วไปกิ้วมาอยู่ค่ะ บ่ฉีดยาบ่เซาแล้วเนาะอันเรื่องกิ้วนี่ แต่ฮอดคิวไหนแล้วเนาะ28ป่ะอะไร ใกล้ได้จ้ะบ่ถึงบันไดหรอก
อยู่มาเมื่อยแล้วล่ะ
โย จะเมื่อยเมื่อยเลยเนาะปะไว้หลายมื้อแล้วก็จะน่าก็หีบซีดยงซีดต้องไว้หนาก่อน
เมื่อย คือมีแต่อยากนอน เพลียเด้เจ็บคอ เด้พัดลม อ๋อท่านได้มา
มากับเพิ่นมีแพทย์อีกอยู่นะ มีแพทย์สำรอง ยังเจ็บท้องแบบพี่เปลว
เบิ่งแล้วตร วจเบิ่งแล้วสิเป็นหยังไงว่าเมื่อวานนี่ หลังจากเข้าไปถ่ายแล้วปั๊บมานี่เจ็บท้องมาเลย เป็นมื้อเลยเมื่อวานนี่แต่ว่ามันเจ็บบ่แฮง
ลำไส้บาดแล้วล่ะ
แต่ว่ารู้สึกได้ว่ายันลำไส้บาดแล้วมื้อนั้นนี่กินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้บ่ได้กินข้าว <coughs> แต่ว่ามื้อนี้
กินก็ไม่ได้หลายนี่
กินบ่หลายแต่ว่ามันมีพิษเด้
เอาซะ
เบิ่งนะ
เดี๋ยวรอ เบิ่งหมอกวดให้พี่น้องว่าจะเป็นหยัง ใช่เห็นว่าบัตรคิวนะ เรียบร้อยแล้ว
ลืมอยู่โต๊ะ
เนาะเขามาปัญหาบัตรคิวเลยทีนี้
โอ้ย
เป็นได้ ใครได้จะบ่
เจ็บตัวหนึ่งแต่บ่ชัวร์หรอกขอกวดมันก่อน เดี๋ยวมันเป็นหยังหนักมากมันสิยาก เจ็บเบิดมื้อเมื่อวานนี่ก็แต่ว่ามันบ่ถึงกับแฮง พอดีแบบว่ามัน ทรมานคักๆนะคันสิว่า
สิเศร้าก็บ่เศร้า
มันแน่น
สิเจ็บก็บ่เจ็บบ่
แน่นเป็นวงกลม เนี่ยเสียบเป็นบด โอ้ เบิ่ง โอ้ เดี๋ยวเกินส่งคนป่วยส่งคนผ้าไปเลยแหละนี่ มาส่งลูกวะ เออเฮ้ยนี่เป็นนี่นี่
เพราะว่าพกเมียไปนำบ่
โอ้ ยอันนี้รองเท้าเมียนี่พี่น้องตัวนี้นี่สีแดงนี่ คิดว่านี่ อันนี้จะมีลงไฟได้นอนตัวนี้นี่ นี่ลงมาแต่ใช้นี่
พกเมียไปด้วย
โอ้ เปล่าบ่ได้เบิ่งหยังนี่แล้ว
เมื่อยเลย ไป ขอบที่ให้พี่น้องมาเห็นดูในห้องหมอไป โอ้ยเมื่อยเลยยังไง อายละบัดนี้
เจ็บท้อง เจ็บเมื่อวานเนี่ย โอ้ยนะ
เจ็บท้องจะใส่รองเท้าข้างคิดข้างบ่ เมื่อยเลยละ
เดี๋ยวเอาลูกสาวมาอีก
วันนี้พ่อบัดนี้
พอแล้วเป็นแต่เมื่อวานนี่มันแสบท้อง เช้านี้ก็เจ็บอยู่แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังหนึ่งเลย ยันจะมีเพราะว่ามื้อนั้นเรากินแกงหน่อไม้เด้ แกงหน่อไม้ไปกินข้าว
บ่เกี่ยวหรอกสะสม กินข้าวเทื่อละคาบ
กับสะสมแหละเพราะว่าส่วนหลายเฮ็ดเวียกน่ะข้าวเช้ากลายเป็นข้าวเที่ยง
เช้าบ่มี เที่ยง3 โมง
ทำได้ไง ทำได้เฉย
ซื้อกันอะไร
บ่เสี่ยง
คือเสี่ยง
ถึงทางเมีย ขาดขาดอีกต่างหาก
อีเด้อบ่มีสีชมพูเนาะ
โอ้ยเนาะ อุตส่าห์แต่งตัวอย่างดีให้พี่น้อง ลงมาข้างล่าง
31 31
31ก็พอ31 จักเชื่อว่าเราเต็มหรือบ่เต็มก็โอ้แล้วพาเอาให้พี่น้องเอ้ย
ฟ้าวหลายเด้ ยันลูกบ่ทันเข้าโรงเรียนใส่รองเท้าก็ผิดคู่
<laughs> แม่นว่า
อยู่โรงเรียนจีน
เรียนจุกเต็กเออ อืม รอเพิ่นกวดกันนะพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปนะไปส่องดู
ปล่อยได้บ่
อันนี้ก็ขึ้นสองอันแหละ
อย่ากำมือนะ
โทรศัพท์ถ่ายรูปให้
จักเทื่อแหละ
สองสาม
บ่มีมูกมีเลือดบ่ กินหยังก่อนสิเป็น
คิดว่าน่าจะแกงหน่อไม้
แกงหน่อ <laughs> เอาหลายแน่บ่
บ่ได้กินข้าวนำแน่
บ่ได้กิน
ข้าวบ่ตรงเวลา
มันเป็น แต่เก่าก็กระเพาะบ่ดีอยู่แล้วเนาะ เป็นท้อง
ฮ้อนท้องแต่เมื่อวานเด้
ไปส่อง
แม่นถ่ายสองเทื่อ
สองเทื่อแล้ว ก็สิได้ไปเป็น
รู้สึกไปเลยมัน
ปิดมาแล้วไปแล้ว นี่สิคิดเป็นน้ำอยู่เด้อ กินหลายแน่ แกงน่ะกินโลดบ่
แกงฮ้อนก็ใส่ด้วยแล้ว
บ่ได้ใส่กระปูใส่หยังบ่
มีหยังแหน่
บ่มีแต่กระดูก
เป็น
เห็ด
แม่เฒ่าเราเอาหยังมาใส่
มันมีอาหารมันเป็นพิษแบบนี้มาใส่ เป็นไม้ เห็ดมันมีส่วน
กินข้าวบ่ตรงเวลากระเพาะมันร้อน เพียกใส่แล้วก็มันมีกรดนะเนาะกินข้าวบ่ตรงเวลามีกรดแล้วมันกัดไส้ กัดเทื่อละน้อยกัดเทื่อละน้อยทำให้กระเพาะเป็นแผลบัด
สะสม สะสมเลย อยากไปกินข้าวเลย
บ่กินก็หาซื้อขนมติดรถไว้
เพิ่นว่ากินแบบว่ากิน กระปอกกระแป๊กพออุ่นท้องไปได้นั่นยังอยู่
ก็อย่างน้อยก็ต้องรองท้องไว้ นี่ตัวบ่กินหยังเลยวะ ตอนเช้า
กินอยู่แต่มันกินบ่ตรงเวลา ว่าสัมผัสได้เลยตั้งแต่ช่วง 2-3 มื้อมาช่วงนี้หลังสงกรานต์เลย แบบว่า มันรู้สึกแบบว่ากินข้าวก็สิ
บ่แซ่บหรอ
มันบ่ค่อยอยากเข้าแล้วมันกินก็แบบมันอยากแน่นไปด้วยนะ กินคือบ่แซ่บบ่นัว
กระเพาะโนนนะ ถ้ากระเพาะโนนกินข้าวบ่ค่อยหลาย รอสิทธิ์ตูดบัดสิให้คือลูกอยู่บ่บัดเบิ่ง <laughs>
อืม
ให้คือพี่เตียวให้ <laughs> วัดไปแล้ว <laughs> จะหน่อยมาสีจะหน่อยมาสีจนหลับอ่ะพูดเลยก็ได้ <laughs> จะบ่อยากป่วยเพิ่นได้ดิ <laughs> เพราะว่าอะไรก็ช่วงนั้นก็เรียนติดเดี๋ยวเนาะพี่เปียวเนาะ
แม่น
ป๊าด
ตลอดเลย
กับท้องอะไร เดี๋ยวนี้ไข้แน่เดี๋ยวนี้
ลำไส้บ่ค่อยดี
บังคับให้เพิ่นกินข้าวให้พี่น้องไง เพิ่นกินข้าวไล่ก็บ่เจ็บ
ที่นี่เพิ่นฉีดยาบ่
บ่เจาะเลือด
บ่เทื่อซื่อ โอ้ยนอนท่าได้ซะ
นอนท้าแล้วแหละ เมื่อย
ใช่
เมื่อยเมื่อยหาบ่ยอมพัก
ไอ้กินยาสักยาบ่เคยแพ้บ่ผ่านบ่ ไม่หายยามันหลายมื้อเลย ของดองของเผ็ดแกงหน่อไม้ส้มผักตำหุ่งตำมะถั่วหมดก่อนเด้อ
เป็นหยังบ่ค่อยมักปานใด
1,797,000
1,797,000 บ่ได้ฉีดตูดเลยจ้ะ ฉีดบ่ ฉีดบ่
ฉีดนี่เช้าแล้ว
1,797,000
3,000 บาท
3,000
3,000
3,000 ปลาย
2,000 2,000 ปลาย
2,000ใช่มันเจ็ดแล้ว
1,700,000
เออ 1,700,000
2,000 กว่าบาท 2,700 2,800 เวลาหายใจถึงมันหายใจ ร้อนแสบมันรู้สึกว่าโอ้จั่งใดก็ลำไส้บาดแน่นอนกระเพาะนี่บาด แล้วก็บวกมาแล้วก็เราถ่ายแล้วก็เจ็บมันเป็นน้ำเด้มันไส้ มันปักมาเลยมันต้องไปเลย ต้องรีบแล่นเลย มัน โอเค โอ้ย ขอนอนก่อนบาดนี้
อืม
<laughs> จ่ายได้ไหมเงิน
<laughs>
จ่ายเงินได้ไหม
เอามาเงินนะ <laughs>
ไข้หวัดใหญ่ก็กำลังระบาดหนักเนาะ
บ่ได้ระบาดหนักแหละมันสิซาได้เดี๋ยวนี้
แต่ก่อนนี่หนักเนาะ
บ้านเฮามันเริ่มเข้าทุกเรือนแล้วเริ่มเซากันแล้ว เป็นเบิดบ้านวะช่วง
ไปหาหมอใส่มันมีบ้านโคกหลายกว่าหมู่
<laughs> แม่น แต่ว่ามันหาบ่รุนแรงปานใดไข้หวัดนี่ธรรมดาอยู่ วันสองมื้อสามมื้อก็เซาหั้นน่ะ แต่ก็เมื่อยแน่แหละเพราะว่าเพื่อสิฟื้นนะมันเมื่อยแน่
อืม
แม่น
ไข้ติดง่ายเนาะ เราครอบครัวมีครอบครัว ไปหาหมอไม่เห็น
เป็นแต่น้ำมูกซื่อค่ะน้ำมูกไหลซื่อ
งาน
เพราะว่าป่วยบ่ได้เด้ มันป่วยบ่ได้เด้เพราะว่าหยัง ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนตอนเช้าเด้ ถ้าป่วยได้ลงเรียบร้อย
คนมาห้างมาหยังก็ระมัดระวังได้ใส่ผ้าปิดปาก
อื้อบ่โอ้ยบ่ติดงานง่ายนั้นร้อนแท้ ว่าถ้ามอนก็นอนป่วยดินสงกรานต์แล้ว ไปจ้ะแม่พี่น้องเอ้ย และ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลก็สิจบกันเด้อเนาะเพราะว่า ยาวเลย <laughs> ให้ทั้งพ่อน้องเปลเพิ่นสิตูดสิเติดก่อน
นั่นแหละพี่น้องเนาะ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าแม่น้องเปลก็สิจบคลิปนี้ก่อนก็สิไปต่อกันเพิ่นแหละ
มาเบิ่ง
มีเวียกลงอยู่สวรรค์ให้พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ถ่ายคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ได้เบิ่งนำกันเด้อเนาะบรรยากาศจากพ่อน้องเปลหรือว่าแม่น้องเปลไลฟ์สไตล์ สำหรับคลิปนี้ก็คำว่าสบายดีเด้อให้กำลังใจว่าเสียงเนี่ยพี่น้องเอ้ยป่วยแต่บ่ยอมอยู่ <laughs> เอาจน
แล้วอยู่ไปเลย
ล่มคาหม่องไปอย่างเดียว
คุณจะไปเลย
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คำว่าสบายดีเด้อ
ขึ้นมา